คุณคิดว่าดวงตาที่อยู่คู่ชีวิตคนคนหนึ่งมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 จะได้เห็นอะไรมาบ้าง ดวงตาคู่นี้ที่เคยเห็นสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐธรรมนูญฉบับแรก แสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุ หัวรถจักรไอน้ำวิ่งบนรางรถไฟ และมีภาพอีกมากมายที่คนรุ่นใหม่อย่างเราไม่มีโอกาสได้เห็นด้วยตาของตัวเอง แต่โลกต่อจากนี้จะไม่ถูกบันทึกเป็นภาพต่างๆอีกต่อไป เพราะชีวิตที่มีลมหายใจมากกว่าหนึ่งศตวรรษกำลังจะสูญเสียการมองเห็นด้วยโรคต้อกระจก Chance for Sight ตอน ดวงตา 5 แผ่นดิน ในวันที่ 30 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว ได้เดินทางมายังโรงพยาบาลสูงเม่น อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ เป็นความร่วมมือครั้งแรกในภารกิจมอบแสงสว่างให้กับประชาชนในพื้นที่ แม้จะเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างยาก คือการคัดกรองผู้ป่วยนับพันเพื่อผ่าตัดทันทีในวันเดียว แต่ความเป็นมืออาชีพที่มาพร้อมกับความทุ่มเทเต็มร้อยของเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสูงเม่น และจิตอาสาในชุมชน ทำให้การทำงานร่วมกันครั้งแรกผ่านพ้นไปได้อย่างเรียบร้อย ราบรื่น ตั้งแต่เช้าจนค่ำ ทีมงานสามารถคัดกรองผู้ป่วยตามเกณฑ์มาตรฐาน และทำการผ่าตัดเปลี่ยนเลนส์แก้วตาเทียมได้ทั้งหมด 280 ราย ด้วยความปลอดภัย อาหารสามมื้อสำหรับผู้ป่วยและญาติพร้อมทั้งชุดเครื่องนอนสำหรับการพักฟื้นชั่วคราว เป็นการแบ่งปันที่เข้ามาเติมเต็มทำให้คุณตาคุณยายของเราได้กินอิ่ม และนอนหลับ ซึ่งในคืนสำคัญนี้เป็นช่วงเวลาของการรอคอยเปิดตา ด้วยความหวังว่าจะได้เห็นแสงแรกของเช้าวันใหม่ ระหว่างการดูแลหลังผ่าตัด ทีมงานได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณปู่ใจมา วัย 105 ปี ซึ่งท่านเกิดในสมัยรัชกาลที่ 6 คุณปู่กลายเป็นสถิติใหม่ของผู้ป่วยอายุมากที่สุดในตอนนี้ เมื่อได้ถามคุณปู่ว่าพรุ่งนี้เปิดตาคุณปู่อยากเห็นอะไรมากที่สุด ทุกคนก็แอบยิ้มตามทันที เมื่อคุณปู่พูดว่าฉันอยากกลับไปดูทีวีรายการมวยไทยเจ็ดสี การที่มีอายุยืนยาวถือเป็นความโชคดีที่สุดในชีวิต แต่การได้รับโอกาสเพื่อใช้ชีวิตที่ยืนยาวอย่างมีคุณภาพนั้น ถือเป็นความโชคดีมากกว่า และพวกเรายังคงออกเดินทางพร้อมกับทุกคน เพื่อมอบแสงแห่งความโชคดีนี้ต่อไป จุดกำเนิดแสงสว่าง ส่องให้เห็นความหวังในวันนี้ ขอขอบคุณ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสูงเม่น พร้อมทีมงาน จิตอาสาภาคประชาชน และเครือข่ายสหวิชาชีพ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัย สโมสรไลออนสากลภาค 310A2 สโมสรไลออนสากลภาค 104 และสโมสรไลออนแพร่ สายการบินแอร์เอเชีย ส่งโอกาสผ่านท้องฟ้าทำให้ใครๆ ก็มองเห็นได้ มูลนิธิสุธิรัตน์อยู่วิทยา พันธมิตรผู้ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็นสู่สังคมไทยทั่วประเทศ และขอขอบคุณคุณตาคุณยายชาวสูงเม่น ที่ให้เราได้ช่วยเติมเต็มความฝันเล็กๆ นี้ ให้กลายเป็นภาพความจริงที่งดงาม ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance for Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น